ขอบคุณอีพ่ออีแม่หลายๆนะคะเด้อ ขอบคุณหัวเงินจากคุณแม่สวยๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะแม่ ส่งสายตาก็แขนขาลาลอยพอก็เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิบังละเนาะ คนเคยนั่งทาน้องที่ผ่านมาไอายส่งยิ้มรอน้ำตาไหลคอเมื่อนี่นอรออายบ่เห็นแต่สายเส้นใจเป็นที่บ่ที่บอดหัวใจออกหอดคือคือก้อนที่ห่างไปโดนสั่งนางเอกหน่อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนบัดนี้น้องน้องหัวใจล้นสิพอจะคนเคยให้แรงใจ
ขอเสียงคนมาไม่ผัวเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเบิร์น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 หนาวหนาวจังมาทันทีไอ้บ่สนใจต้องมาหาวาสนาเฮาน้องน้องสำนางเอกน้อยลมยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พอสำนีหน้าก็พอสำนีก็เลยหลงหักนะ แต่บ่เป็นหยังศาสนาของเฮามันด้อยอายเลยไปลอยลอยทิมสร้างน้อยให้คอยหำหอนบอกคือเจ้าลาอายจังมาอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าตีอ่อนซ้อนเอาตอนเอาตอนอ่อนซ้อนนำเขา เหียงไงจ้า อย่าเศร้าบางเสียงมาเบาเรียกที่ลาคอยหารออยู่สู่แห้งไหลนอใจคือมันหอน้ำตาไหลคู่มาลำบ่แรงบ่สู้น้องคอยน้องคอยตาอยู่ขึ้นมาอยู่ แรงใจให้ นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายบอกไล่เด้อลาง่ายฝากว่าพาหัวเปียสีสะเกตบ้านน้องว่าหาว่าไลลาแม่ทางใจใจเด็กพี่น้องกันสิบหาได้ยังมาน้องกันสิเบิ่งเพียงเป็นคนน้องน้อยอายมาเด้อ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 มองอายมาฟังน้องแน่โอ้นางอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยลอยไปหาอายเอ้ยคนของใจให้คืนคง ให้คืนคงเออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้านหน้าเวทีเลยนะคะ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ
สุดยอดอีหลีครับ
ขอบคุณเด้อแม่เด้อ
มวนแล้วมวนแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงคนบ่ย่านหนาวเนี่ย ขอเสียงคนหนาวบ่อาบเนี่ย
เออพ่อ
โอ้ย พ่อถือกินกุยกุยเลยไหม
ท่าน อย่าว่าจังซั่นเด้อทางนี้ก็บ่ทันอาบคือกัน <laughs> ขอบคุณค่ะ
มวนแบบแข็งๆเลยไหม
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้
เสียงเพิ่นกลับมาแล้วนะครับอีหลาอีกเพลงละมาว่าพอก็มวนแต่ว่า
อ นะ
มวนบ่พี่น้องมวนบ่ เอาอีกจากเพลงบ่ มวนแล้ว เอ้
ขอบคุณค่ะแม่
อีหลาสันไหวกับอีกจะเพลงหนึ่งแล้วลูกเสียงมาแล้วล่ะมืออื่นนี่เต็มร้อยมือนี้เก้าสิบเก้าแล้ว
แน่ค่ะแต่เขาโรงพยาบาลอีกคือจังได๋ล่ะพ่อ
ว้ายพ่อญาติให้พี่บอลอีกเขาแทนแล้วลูก
โอ้ บ่ได้เด้ ขอบคุณค่ะ
โอ้ เว้าปันไปอั่น เที่ยวอหย่างเนาะ ให้ผู้นึงเข่าแท่นมาได้ไหม
บ่ได้เด้นะสิ
เออ
แต่เมื่อเดียวล่ะก็ยังใจสิขาดแล้วบ่ได้ร้องเพลง
นั่นแหละ เพื่อนอย่าพ่อพี่พ่อน้องพี่น้องครับพ่อพ่อแม่แม่มาล่อหลาย นะครับ ขอบคุณหลายๆครับนี่แหละหากินหอมหากินกระเทียมหากินแบงสีบางเศร้านี่แหละ
แหม่พอดอนพอดอนผู้สาวทางนี้คือมีแต่ผู้งามๆเด้อพ่อ
สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับ ภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้ สายล่าเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่า และแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ เอฟ ซี ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเรา หรือธิดาลำเพลินเงินล้าน โล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่งนี่แหละครับ เป็นอะไรที่สุดยอดเมื่อคืนสามเพลงรวดนี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่า ความสุขกำลังจะกลับมา เราเห็นรอยยิ้ม รอยยิ้มแห่งความสุข เมื่อคืนน้องยิ้มเขาเรียกว่ายิ้มเต็มร้อย ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคืนเป็นอะไรที่ผิดแปลกแหวกแนวไปสักหน่อย แต่ทุกคนสายล่าเชื่อว่าทุกคนมีความสุขอยู่หน้าเวที ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับ ด้วยใจอันเข้มแข็ง ด้วยสปิริตของซุปตา เขาเรียกว่ามืออาชีพของแท้ ไม่ต้องแต่งตัว ไม่ต้องใส่ชุดเพชร ก็น่ารักตามเคย นี่แหละครับ เขาเรียกว่า ทนทนแรงศรัทธาของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หน้าฮ้านไม่ได้ น้องก็ต้องออกมาพบปะเป็นของธรรมดา ทุกสิ่งทุกอย่างเขาเป็นศูนย์หน้า เขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เขาไม่เคยเขาเรียกว่า ไม่เคยท้อถอย แล้วก็ไม่เคยทำให้กับแฟนคลับ แฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงผิดหวัง เมื่อคืน ก็ออกมาแบบในลุคลุคส่วนตัวลุคแบบบ้านๆของน้องนี่แหละครับเป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดเด้งดึงเป็นไงครับเมื่อคืนเด้งดึงทั้งพ่อโจทั้งพี่หมอนอิงสุดยอดเลยเมื่อคืนสนุกสนานบนเวทีแล้วหน้าฮ้านก็สนุกสนานนี่แหละครับเขาเรียกว่าพลังรักพลังศรัทธาของอุ๋งอิ๋งไม่มีหมดมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วยิ่งเราเห็นรอยยิ้มของน้องอ่าเขาเรียกว่ารอยยิ้มแห่งความสุขของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เราเห็นลูกสาวยิ้มได้เราก็มีความสุขบางคนเข้าไปในคอมเมนต์อยู่หลายๆช่องของในเครือยูทูบเบอร์ของลำเพลิน Official สายล่าไปอ่านเป็นอะไรที่มีความสุขเห็นลูกสาวยิ้มได้เราก็นอนหลับ กินแซบนี่แหละครับมันเป็นอะไรที่สุดยอดหลายๆช่องสายล่าไปอ่านคอมเมนต์จะเป็นเหมือนกันหมดแฟนคลับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ของอุ๋งอิ๋งให้กำลังใจกันแบบท่วมท้นเป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดเลยนี่แหละครับเขาเรียกว่ามหาชนของแท้เราเห็นแบบนี้เราก็เริ่มมีความสุขขึ้นทุกวันเพราะน้องตอนนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว เมื่อคืนเสียงเสียงใช้ได้แล้วเสียงมาแล้วแต่ว่ายังอยู่ในข้อกำหนดของคุณหมอบอกว่าให้พักเสียงสองวันนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างน้องอยากมอบความสุขให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แต่น้องก็ยังติดยังเกรงใจคุณหมออยู่ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับต้องรอเขาเรียกว่ารอเวลา วันนี้สายล่าเชื่อว่า น่าจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าเริ่มขยับเข้าที่เข้าลงเข้ารอยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่คราวนี้เราได้ม่วนซื่นโฮเซลกันแบบเต็มสคริปต์แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคืนเป็นภาพบรรยากาศของพ่อโจแล้วก็พี่หมอนอิงเป็นอะไรที่สนุกสนานเด้งดึง สาวสำน้อยคอยฮักเอิ้นฮักนางเอกน้อยเป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดเลยสายล่าได้ยินน้องร้อง จนขนลุกเพราะว่าเรามานั่งคิดเสียงน้องเสียงน้องกลับมาแล้ว ถึงจะยังไม่เต็มร้อยแต่เข้าเขาเรียกว่า เข้าอยู่ในรูปในรอยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคืนเป็นไงครับ น้องมอบความสุขแบบนี้แฟนคลับ เอฟ ซี หน้าฮ้านเขาก็มีความสุข เอฟ ซี อยู่ทางบ้านที่เขาดูทางหลายๆช่องเขาก็มีความสุขเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือความเข้มแข็งทุกสิ่งทุกอย่างคือการตั้งใจทำงานทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละครับเขาเรียกว่าผู้บริหารคนต่อไปทุกสิ่งทุกอย่างพ่อเป็นผู้วาง วางรากฐานให้ลูกสาวลูกสาวก็ต้องก่อร่างสร้างตัว แบบ แบบเจริญแน่นอนสายล่าบอกงี้เลยว่าเพราะน้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ มีความรับผิดชอบต่องานสูง น้อยนักน้อยหนา ถ้าเป็นถึงระดับซุปตาระดับนี้ ถ้ามีอาการป่วยสายล่าเชื่อว่า ต้องนอนยังไงก็ต้องขอนอนแต่น้องไม่เคยเขาเรียกว่าไม่เคยยี่หละ ไม่เคยงอแงไม่เคยออกปากสักทีว่า ไม่ไหวไม่ขอขึ้น น้องไม่ไหวแต่ใจน้องไหว ร่างกายไม่ไหวแต่จิตใจไหวนี่แหละครับมันเป็นอะไรที่ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วทั้งประเทศไทยทั้งทั่วโลกสายล่าพูดได้เลยว่า รักน้องหมดแน่นอนเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือความตั้งใจในการทำงานแล้วส่งมอบความสุขให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เป็นอะไรที่เห็นแล้วก็มีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเขาเรียกว่า กำลังเข้าบรรยากาศเดิมขออีกสักหนึ่งวัน เต็มที่แน่นอน เจ้าภาพเจ้างานเจ้าการต้องสุดยอดตามๆกันเพราะว่าน้องกำลังเขาเรียกว่า เสียงเดิมกำลังจะกลับมากำลังเข้าที่เข้าร่องเข้ารอยเพราะทุกสิ่งนั่นคือการรอคอยของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพื่ออยากจะเห็นความสุขที่เต็มใบสักทีเราไม่เห็นความสุขมา สักระยะ สามสี่ วันก็ไม่เป็นไรเพราะทุกสิ่งทุกอย่างคนเรา มีเจ็บมีป่วยได้น้องเจ็บน้องป่วยเพราะน้องตั้งใจทำงานน้องต้อนรับขับสู้แฟนคลับ เอฟ ซี ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งนี่แหละครับไม่ได้หลับไม่ได้นอนอะไรพักผ่อนน้อย มันก็เลย เขาเรียกว่าพวก พวกโรค พวกเอ่อ พวกโรคพวกไข้ก็จะมากับอากาศที่มันหนาวเย็นช่วงนี้ก็ระวังกันหน่อยนะครับเพราะว่าอุณหภูมิลดลงเรื่อยๆบ้านสายล่าตอนนี้ก็สิบหกองศาเมื่อเช้าเป็นอะไรที่หนาวและเย็น นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างการไปชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ควรใส่เสื้อหนาๆแล้วก็ใส่หมวกด้วยเพราะว่าน้ำค้างช่วงสี่ทุ่มห้าทุ่มน้ำค้างจะแรงอากาศจะเย็นร่างกายของเรามันจะปรับอุณหภูมิไม่ทันแล้วยิ่งคนที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ต้องระวังเป็นพิเศษเพราะว่า heat stroke มาได้กับความร้อนและความเย็นเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นบรรยากาศของโลกแห่งความสุขครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากก็มาพูดมาเปิดหัวคลิปทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นแล้วเราก็มีความสุขพอน้องยิ้มได้น้องยิ้มได้แล้วก็กินข้าวแซ่บนอนนอนหลับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างคนที่เป็น เอฟ ซี ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราตัวจริงเขาเห็นน้องในระยะ สามสี่ วันที่ไม่สบายทุกคนต่างเป็นห่วงกันสายล่าเชื่อแบบนั้นสายล่าก็เป็นห่วงเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือหัวใจของเราครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ